สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบสบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับผมมาไปดูข้างในกัน นะครับ ดูกันดูกันนะครับเข้าไปเลยเข้าไปเลย
ไปเข้าไปเลย
เข้าไปเลย ขออนุญาตนะครับ
ดูมันจะใช้
ก็ตูมตามกับแมงทับภูดูไปก่อน
จักเดือนแล้วแต่เดือน
นะครับ ยายแล้วเรื่องไฟเขาตัดไหมยาย ไฟยังมีไหม
มีแหละเนาะ
อ๋อไฟยังมีอยู่เนาะทุกคน
นี่เนี่ยมันเสียที่นี่อ่ะนี่
หน้าต่างล็อกบ่ได้
อ๋อก็เอาไม้ตีปิดก็ได้ นะครับหน้าต่าง มันชำรุด
มันจำอยู่
มันชำรุดนะครับทุกคน
มันไม่ยังดอก
มันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกเนาะ
ตั้งคำเขาก็ติดโตไปแล้วก็ได้
ตูมตามเป็นไง
มีปัญหาหรอก
อ่ะ เป็นไงเขา
มันอายุกี่ปีแล้วยาย
โอ้ยหลายปีแล้วดิ
ถึง50ไหม
บ่
ไม่ถึงใช่ไหม
บ่บ่บ่
ไม่ถึง50ปีเนาะ
เออ วาง20นี่ละ
ครับผม
ขออนุญาตปิดเสียงนะเพลงเนาะ
นี่นะครับทุกคน ก็ ตูมตามกับแมงทับภูก็มาดูที่ห้องนะครับ อ๋อมันมีข้างบนแล้วก็ ข้างบนขึ้นไปได้ใช่ไหมครับ
มีอยู่พันเดียวอ่ะ
ได้ พี่ถ้าผีมึงดู
เดี๋ยว ผมขออนุญาตขึ้นไปเนาะ
ต่อแล้ว
นะทุกคนครับ ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางนะครับนะแมงกะบี้ก็ขอแค่ไปดูที่เท่านั้นนะครับ ไม่ได้มาลบหลู่อะไรนะ โอ้โหข้างบนจะอยู่ได้เหรอฮะ ไอผมละเสียวเสียวนะฮะโอ้โห โอ้โหนะ FC ทุกคน ดูนะครับโอ้โห เฮ้ย ข้างบนผมบอกเลยว่า ไม่ไหวนะครับไม่ไหวทุกคน นะครับข้างบนไม่ไหวครับนะ คือถ้าเกิดจะอยู่ข้างบนจริงๆต้องเก็บกวาดดีๆเพราะฝุ่นเยอะมากนะฝุ่นเยอะมากนะทุกคน แล้วอันนี้ชุดอะไรอ่ะ เอาแล้ว FC ครับ ชุดอะไรครับมันอยู่กลางเสาน่ะ อย่าบอกนะ FC ครับ อย่าบอกนะครับว่าชุดนี้เนี่ยมันอยู่กลางเสาเลยนะผมก็เสียวๆ เดี๋ยวผมขอดูเสาก่อนมีน้ำมันตกไหม ก็ไม่มีนะ FC นะครับ มันก็ไม่มีน้ำมันตกนะ ผมก็เสียวๆนะฮะ เพราะว่าบ้านไม้นะ FC ผมบอกเลยครับโหมันสุดยอดนะผมเคยอยู่บ้านที่เบ่านกมานะโหนะ แรกๆก็เกือบอยู่ไม่ได้เหมือนกันนะคือมันมีความหลอนในตัวนะ ครับ นะครับสภาพบ้านนะครับผมดูนะครับโอ้โห ข้างบนผมบอกเลยว่าไม่เหมาะ นะครับไม่เหมาะก็คือถ้าเกิดว่าคุณอยู่จริงๆคุณต้องทำความสะอาดเยอะเลย นะครับ เดี๋ยวนะครับ FC นะครับดูตู้นะ อันนี้มีแต่ขยะนะครับเดี๋ยว มันคงไม่ผุหรอกเนาะนะครับคงไม่ผุ อันนี้ก็ เป็นตู้เก่าอะไรเก่าเนาะ โอ้ สุดยอดนะครับ <laughs> คือผมบอกเลยว่าบ้านหลังนี้น่าจะร้างมาหลายปีแล้ว นะครับ FC ผมให้ดูมุมกว้างนะเป็นยังไง นะครับแต่ว่าผมก็เอะใจตรงนี้เนี่ย มีพัดลมด้วยนะ FC นะครับมีพัดลมเพดานต่างหากนะฮะ มีพัดลมด้วยนะทุกคน อายา นะครับ นะฮะ โอ้พระเจ้า ไม่ไหวนะ FC เนาะนะครับนี่หน้าต่างชำรุดนะ อันนี้เขาเอาเดือนละ1,500นะครับ เอาเดือนละ1,500เก็บค่ามัดจำ2 เดือนนะครับ 3,000 เลย นะครับ ก็ผมก็ไม่เข้าใจเอ๊ะทำไมต้องเก็บ2 เดือนเพราะว่ามัน ค่ามัดจำมันเยอะนะ 3,000 เลยนะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเงิน 3,000 เนี่ยก็คือ อยู่ไม่ได้เช่านะ นี่คือสภาพบ้านที่ให้เช่า3,000 นะครับ 3,000 นะ 3,000 คือจ่ายล่วงหน้าแล้วมีค่าบ้านอีก 1,500 ก็เป็น1,500 คูณ 3ได้เท่ากับ 4,500 ครับอ่ะ เพราะฉะนั้นตูมตามกับแมงทับพลูต้องมีเงิน 4,500 บาท ถ้าคนละครึ่งก็ประมาณ 2,300 ป่ะ อ่ะต้องมีประมาณสักคนละ 2,300 บาทนะครับในการที่จะอยู่นะ ยังไงกันเนาะนะครับ ก็จริงๆพี่ ตูมตามเนี่ยอยู่กับพี่มานา นะครับแต่ว่า เหมือนตูมตามเขาจะหาห้องใหม่ นะครับผมก็ไม่รู้ว่ากับพี่มานาเขา ยังไงกันผมก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> ปัสซอ <laughs> ปัสซอบอกแพงในกรุงเทพอีกเอ้า นะครับ ชุดนี้นะครับ อลังการงานสร้างทุกคนนะฮะเสียวๆนะฮะ อ่ะ ค่าล่วงหน้า 1,500 2 เดือนนะครับก็เป็น 3,000 นะครับผม อ่ะข้างบนไม่น่าจะอยู่ได้เนาะเพราะว่ามันร้อนแล้วก็มันรกมาก อ่ะเดี๋ยวถ้างั้นเราไปข้างล่างดีกว่า นะครับทุกคนเดี๋ยวค่อยๆเดินเนาะเสียว นะครับบันไดชันมากเลย ปึ๊บ ปึ๊บ ค่อยๆเดินครับ ร้อนร้อน
ผมอ่านอยู่นะครับผมอ่านอยู่เนาะผม แล้วก็อยู่นะฮะ
อันนี้ข้างหลังนะฮะ
เอาเป็นว่า
ไปเบิ่งที่
ต้องหาสิ่ง
โอ้โหเดี๋ยวนะ FC ครับข้างหลังมันมืดนะฮะ มันไม่มีแสงสว่างตรงเนี้ย มันมืดๆนะครับ ห้องนี้ห้องอะไรห้องครัวมั้ง นะครับน่าจะเป็นห้องครัวนะห้องเนี้ย นะครับ ห้องนี้น่าจะเป็นห้องครัวทุกคน นี่อะไรอ่ะ โอ้โห สภาพแล้วผมคิดว่า มันเป็นเหมือนห้องร้างบ้านร้างดีๆเพราะว่าไม่อยู่นานแล้วเนี่ย นะครับ โอ้หลังคามีดาวด้วยครับมีดาวนะ คือมุมมันอับ FC มันมืดหมดเลยครับ นะฮะ
เจริญน่ะ เขาไปเช่า เนี่ยเราอยู่ข้างไปข้างนอก อยู่โอ่งถูกไหม เขาเช่า
ก็เดี๋ยว ให้ตูมตามเขาตัดสินใจนะครับ
เขา5,000เนาะ
ตูมตามเป็นไง
2 เดือนเขาของเขา2 เดือน
อ่ะลองดูเนาะว่าคราวนี้ตูมตามว่าไง เงินไม่พอใช่ไหม ปัญหาเรื่องเงิน
มันไม่พอค่ามัดจำเพราะว่า
โอเค
มัดจำ2 เดือนไง
เราเข้าใจว่ามันมีมัดจำ2 เดือน เอาไฟยังมีเหรอยาย
ก็ต้องจ่าย
เอ้า
จ่ายเข้า
โอ้ไม่น่าเชื่อ เอ้ยมีไฟอยู่อะ
จ่ายตอนเข้าอยู่3,000
เอานะครับมีไฟติดนะครับ ไฟเขาไม่ได้ตัดนะ
ที่อื่นไม่มี
เดี๋ยว ค่อยว่า
เขาก็ไปเก็บน้ำยายค่ะธรรมเนียมค่ะ
แต่ว่าเรื่องเพื่อนเขา เงินไม่พอนะยาย ไอ้เรื่องของเรื่องเงินเขาไม่พอนี่แหละ
ถูกต้อง
อืม
ผู้เพิ่นพ่อมามันก็เอาปั๊บด่วนนะผู้เพิ่นจะ
ถ้าเกิดว่ามีคนเสากับไม่เป็นอย่างครับยาย แต่ถ้า เบิ่งก่อนครับถ้าภายในเดือนนี้
ตามไปหาลุงกับป้าไหม
เดี๋ยวจะไปอยู่แต่ว่าหาห้องเรื่อยหลายครับขอบคุณหลายที่พามาเบิ่งเงินเพื่อนเนาะเดี๋ยวประมาณ
ต่อค่ะ
เงินไม่พอยาย
อยู่น้ำกันเนาะ
เงินเขาไม่พอนี่แหละไอ้เรื่องของเรื่องอ่ะ
เอาเงินมาหน่อยยาย
โอ้เงิน3,000นะ
แต่ละคนก็ลำบากมาเนาะยายครับ
ยายก็ถือเจอมาแล้วนะ
อืม
มันค่าน้ำค่าไฟ เขาไปเอาน้ำยาย
อ๋อ
เขาออกไปแล้วเขาบ่จ่ายค่าน้ำค่าไฟ
เข้าใจแล้วคือเขาค้างค่าน้ำค่าไฟ
เออ
แล้วก็ไปเอาตรงยายใช่ไหม ยายก็จ่ายแทนใช่ไหม
จ่ายที่ละบาท
ได้แล้วยายต้องจ่ายแทนอ่ะ
มัดจำล่วงหน้า
ลูกนะให้ต้องเอามัดจำล่วงหน้าก่อน2
ครับ
เดือน
ครับผม
ขั้นเดือนเดียวนั่นเขาอยู่น่ะเขาหนีน่ะ ยายรับเต็มๆน่ะว่าซั่น
แม่น
แสดงว่าที่นี่เหลือที่เดียวใช่ไหม คือที่นี่ที่เดียวใช่ไหมเพราะตอนนั้นพี่มนาเคยพาผมมาคือบ้านหลังนี้
ที่เดียว เออ
ไอ้ที่จะบอกตูมตามก็คือบ้านหลังนี้แหละ ก็คือที่เดียวกันเพราะฉะนั้นที่นี่ก็คงจะหมดแล้ว อืม ถ้าเกิดว่ามีต้องไปหมู่บ้านอื่น หมู่บ้านอื่นที่ไม่ใช่กุดเรือคำไม่ใช่ห้วยน้ำเที่ยงต้องไปหมู่บ้านอื่น อืมจะไปไหมบ้านสามัคคีบ้านอะไรนะที่อยู่ใกล้ๆอะ มีบ้านอะไรบ้างครับ
สามัคคีมีอยู่บ่เฮียนว่าง
มีสามัคคีมีบ้านอะไรไหนครับที่อยู่ใกล้ๆเขตแถวนี้
สามัคคีพัฒนา
อืม บ้านพัฒนา
เออ
แล้วก็บ้านอะไรครับ
สันติสุขบ้าน
บ้านสันติสุข
เออ
สามัคคีพัฒนาสันติสุขสามหมู่บ้านแล้วนะ
สามัคคีเห็นอยู่เฮียนเขาเจ้าปิดไว้ของเขาเจ้าเนาะเขาเจ้าไปกรุงเทพจังซี่
อืม
หลังใหญ่อยู่
ครับ
ของยาย ห้องแถวมีสี่ห้องข้างหลัง
อืมเต็มเบิดแล้วบ่ครับ
บ้าน เต็มพวกผู้เขาเช่าห้องละคน
เดี๋ยวห้องแถวนี้มันเป็นแบบว่าห้องน้ำในตัวใช่ไหม
ห้องน้ำในตัวเป็นแถวห้องครัวห้อง
ไปอยู่นะฮะไปอยู่นะขอ
อืม เพราะว่าผมเคยเช่าจะเป็นห้องแถวนะ
หาที่อยู่ได้ก่อนนะ FC นะครับตอนนี้นะฮะ
เป็นห้องแถว
แต่ห้องแถวเราเข้าใจว่ามันมีมัดจำอยู่แล้ว
ที่หลับที่นอนคือนี้นะครับ
อันนั้นมีได้อยู่แล้วอืม
นะครับขอหาที่หลับที่นอนก่อนนะฮะเพราะว่า
อันนี้บ้านเป็นหลังไง มันต่างกันนะ
ในบ้าน
บ้านเป็นหลังกับห้องแถวมันต่างกัน
ไปที่ไปดูหาลุงกับป้าก็
ห้องแถวคือห้องมันเล็ก
ไม่มีเต็นท์ไม่มีอะไรใช่ไหมนะฮะ
ผมว่าไม่ยากหรอก
เนาะ
อืมไม่ยากนะ
ผมเพราะว่า ผมว่ามีที่นอนอยู่ตอนนี้นะ
โอเคโอเค
ผมนอนโคกหนองนาก็ได้กางเต็นท์นอนก็ได้
แล้วทำยังไง
มีเต็นท์เหรอ
มีเต็นท์
ที่บ้านมานาเก่าทำไงครับ
มีเต็นท์อยู่
มีกี่อัน
อันเดียว
เดี๋ยวต้องไปเก็บเต็นท์ก่อนนะ
ประเด็นคือมีเต็นท์แต่ว่าพี่แมงกะบี้พี่แมงกะพูเนี่ยจะไม่มีที่นอน
อ่า ผมน่ะรีสอร์ท
เรื่อง
ผมนอนรีสอร์ทอยู่แล้ว อืมผมสไตล์ผมรีสอร์ทอยู่แล้ว ผมบอกผมไม่ยากหรอก
0924583437
อันนั้นเบอร์อะไรครับ
เบอร์ผม
เอ้าถูก
เบอร์โทรผม
มาโปรโมททำไมเนี่ย
เอาก็โปรโมทเราขอเบอร์
อ๋อ มีโปรโมทเบอร์ตัวเองอีก
ไป
เดี๋ยวมันมืดมันค่ำก่อน
ขอบคุณยายมากนะครับผม
ขอบคุณครับผม
นะ
4 โมงแล้ว
โอเคโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ